สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพี่น้องทั้งช่องบ่าวเดียร์ฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องขาเกาะติดขอบเวทีวันนี้คายอ้อ พบพี่น้องประชาชนที่โรงภาพยนตร์ที่ขอนแก่นค่ะพี่น้องขาเช็คเรตติ้งว่าเป็นอะไรอย่างไรในความนิยมชมชอบของพี่น้องประชาชนในวันนี้วันที่ สิบเก้า เปิดมาเป็นวันที่ สาม ลงสู่จอคายอ้อหนังจอยักษ์ของผู้อำนวยการสร้างที่ยิ่งใหญ่เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนั่นแหละค่ะพี่น้องขาสองวันที่ผ่านมาก็ได้รับความนิยมชมชอบเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมแต่วันนี้มีการออกพบปะพี่น้องประชาชนเมื่อวานโคราชวันนี้ขอนแก่นพรุ่งนี้โปรแกรมต่างๆน่าจะเป็นอยู่ที่อุดรนั่นแหละนะคะพี่น้องขาเราก็ไม่ใช่เจ้าถิ่นเราก็ขอไปเช็คอินด้วยเกาะติดขอบสนามเกาะขอบสนามเวทีในการเดินทางไปพบปะพี่น้องประชาชนซึ่งได้รับความนิยมชมชอบขอนแก่นก็จะมีหลายที่ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลไม่ว่าจะเป็นแฟรี่นะพี่น้องเนาะใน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 การเดินทางของคายอ้อผู้ อำนวยการสร้างพร้อมด้วยนักแสดง พระเอกนางเอกตัวหลักไปด้วยกันนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะเดินสายพบปะพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะ แนะนำหรือไม่ก็ไปโหมโรงก็ว่าได้นะพี่น้องในการที่ออกเยือนพี่น้องประชาชนพาพี่น้องไปพบปะพี่น้องประชาชนในในโรงหนังอย่างที่เห็นที่ผ่านมาขณะที่มาดามหน่อยขึ้นอยู่นี่ก็ตามไปที่ขอนแก่น ไปที่ขอนแก่นแล้วก็มีการถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็น YouTube ช่องเล็กน้อยช่องใหญ่ช่องหลักก็มีการถ่ายทอดแพร่ภาพออกอากาศออกมาให้เห็นก็เห็นแล้วว่าผู้คนหนาแน่นให้การสนับสนุนให้การต้อนรับคำว่าคายอ้อ ออกสู่พี่น้องประชาชนพบพี่น้องประชาชนในขอนแก่นก็ถือว่าได้เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ได้รับความนิยมชมชอบพี่น้องประชาชนมาออกันอยู่ที่หน้าโรงหนังแล้วก็รอเข้าไปแล้วก็เป็นทำการสคริปต์เล็กๆน้อยๆพบปะพี่น้องประชาชนแจกของรางวัลแจกโปสเตอร์ ในโรงหนังก่อนที่จะถูกฉายหรือไม่ก็ตอนจบในขณะที่หนังจบแล้วก็จะมีการทำกิจกรรมบางอย่างด้วยกันกับผู้ชมผู้ฟังหลังจากนั้นแล้วก็คือกลับบ้านกันแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนั่นค่ะพี่น้องคะตั้งแต่ก่อนที่เข้าไปก็จะเห็นผู้คนมากมายออกมาออกมาแล้วก็มาอออยู่ที่หน้าประตูขณะที่ ทีมงานไปอยู่ตรงนั้นแล้วนั่นนะคะพี่น้องคะนั่นก็จะเป็นการที่ชื่นอกชื่นใจชื่นชมในความที่ขอนแก่นก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ก็คาดว่าเป็นจังหวัดใหญ่ที่อยู่ในสายตาอาจจะเป็น จังหวัดที่เป็นเมืองหลวงแห่งที่สองแต่ก่อนก็คิดว่าขอนแก่นจะมาอันดับหนึ่งแต่ตอนนี้น่าจะเป็นโคราชนั่นนะคะพี่น้องคะแต่คายอ้อเยือนพี่น้องประชาชนคายอ้อเยือนหน้าโรงหนังให้ความนิยมชมชอบตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่โคราชแล้ววันนี้ขอนแก่นพรุ่งนี้ที่อุดรตามไปดูกันพี่น้องคะในความที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พี่น้องทุกคนเขาไปเชียร์ไปชมไปเบิงว่าจะเป็นแนวใดแล้วก็เหตุผลต่างๆทั้งหมดนี้มันก็จะมีการวัดผล วัดผลว่าหนังจะดีหนังจะไปหนังจะได้ราคากำไรขาดทุนได้มากได้น้อยแค่ไหนอยู่ที่พวกท่านทุกคน อยากอยากให้แสดงพลังแล้วก็ออกไปเบิ่งคายอ้อนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นมีการอ่าไม่ว่าผู้อำนวยการสร้างไม่ว่าเจ้านางน้อยเองเจ้านางน้อยอุ๋งอิงเองแล้วก็นักแสดงพระเอกนางเอกตัวหลักๆก็เดินตามเพื่อที่จะไปพบปะพี่น้องประชาชน พอหลังจากที่อุดรขอนขอนแก่นอุดรเสร็จแล้วก็น่าจะเป็น ไปทางไปทางปริมณฑลหรือเปล่าไม่แน่ใจหลังจากนั้นแล้วก็จะไปอยู่ที่ประเทศสปป.ลาวบ้านพี่เมืองน้อง ก็เป็นโปรแกรมที่น่าติดตามอยู่นะพี่น้องนะอันนี้ก็คือเป็นการตื่นเต้นโดยเฉพาะมาดามหน่อยนี่รุ่นขี้แตกขี้แตนพุละนั่นพี่น้องขาเพราะว่าต้องการแต่ก้นเขาไปเบื้องหลายๆโดยโดยเฉพาะมีช้อยว่า เสาร์กับอาทิตย์นี้คนน่าจะเป็นการเต็มทุกโรงแล้วก็คนมาเยอะทุกโรงแล้วก็กระแส fever ขึ้นมาทันทีแล้วก็มีการรายได้เพราะว่าสองวันที่ผ่านมาผู้บริหารเอง ผู้กำกับเองผู้สร้างเองก็มีการโพสต์ออกมาแล้วบอกว่าสองวันที่ผ่านมาก็คือ สิบสอง สิบสาม ล้านแล้วก็ยังคาดหวังว่าสองวันอันตรายก็คือเสาร์กับอาทิตย์นี้ น่าจะเป็นการที่ทวีคูณหรือเปล่าก็อยู่ที่ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้าไปร่วมมือกันไปดูไปเบิ่งแล้วเบิ่งอีกรอบสองรอบสาม บางคนก็รอบสามรอบสี่ก็เบิ่งแล้วบ่เบื่อบ่นายเพราะว่าติดใจทุกตอนของหนังคายอ้อนะพี่น้องเนาะแล้วที่สำคัญก็คือแต่ละจังหวัดที่เพิ่นมีการ วางแผนที่จะลงไปพบปะพี่น้องประชาชนนั่นก็ต้องว่าเพิ่นมีการประกาศออกมาอยู่แล้วว่าวันนี้อยู่ที่ไหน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 และแต่ละคนก็คงจะรอการไปเยือนของผู้บริหารของผู้ที่ทำการแสดงนักแสดงต่างๆคิดว่าคงจะเต็มตึ้มทุกงานทุกเวที ที่เพิ่นไปเพิ่มมากขึ้นนะพี่น้องเนาะอันนั้นก็คือเป็นการฝากกับพี่น้องค่ะณตอนนี้ก็คือเพิ่นไปอยู่ที่ขอนแก่นแต่ละสถานที่ที่ไปก็เห็นใน วี ที อาร์ ในในคลิปในการไลฟ์สดแล้วเพราะว่าช่องหลักเพิ่นมีการไลฟ์สด ให้เฮาเห็นอยู่นั่นนะคะพี่น้องค่ะพอไปดูแล้วก็เห็นเยอะแยะมากมายแล้วก็มีผู้คนให้การต้อนรับ เป็นอย่างดีสมกับคำเพิ่นทุ่มเทนะพี่น้องเนาะก็ให้กำลังใจทุกคนทุกคนละเข้าไปแล้วก็ไปเบิ่งกันเรื่องน้องก็ตาม plan ที่ไปอยู่ไกลที่ใดไปที่นั่น แล้วก็โอ้ยมาดามหน่อยเองก็โอ้ยรุ่นกี่แจกี่แจนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอยากให้มันทะลุอย่างน้อยก็คือได้ เสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นการที่สองวันอันตรายอย่างที่ผู้บริหารเพิ่นบอกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะผู้ก่อตั้งเพิ่นบอกนั่นแหละว่าสองวันอันตรายก็คือสองวันเสาร์อาทิตย์นี้ จะเกิดในการประเด็นขึ้นหวือหวาหมาเห่าอะไรยังไงเป็นการที่ลบเหลี่ยมลบคำสบประมาท หรือเปล่านั่นนะคะพี่น้องคะในตำนองที่บอกว่าไปอยู่ตรงนั้นแล้วได้ได้เยอะแยะมากมายสองวันที่ผ่านมาเป็นวันธรรมดาแต่สองวันเสาร์อาทิตย์นี่เป็นวันที่ทุกคนออกไปเที่ยวออกไปชมออกไปดูก็ตามไปเบิ่งค่ะให้กำลังใจนะพี่น้องเนาะโอเคนะคะเราจะอัปเดต ไปเรื่อยๆในขณะที่เกาะติดสถานการณ์เกาะขอบเวทีคำว่าคายอ้อพบพี่น้องประชาชนโอเคนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ